ศึกนี้ร้อนแรง การแข่งขันที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งบนตารางมีอะไรให้คาดหวังไหม มาดูกันเถอะเมื่อ โค้ชโย่ง วรวุธ ศรีมะฆะผู้นำทีมราชบุรี เอฟซี พบกับ อิชิอิ มาซาทาดะผู้คุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดในการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นใน BYD SEALION หก ลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก แต่จุดเจ็บที่สุด ราชบุรีอยู่ในฟอร์มที่ดุดันมากที่สุด ในขณะนี้ชนะติด หก เกม และกำลังมองหาโอกาสในการแทนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ตำแหน่งจ่าฝูงในขณะที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดยังไม่เคยพ่ายแพ้ในลีกนี้ และกำลังหวังที่จะทวงคืนศักดิ์ศรีหลังจากที่เคยแพ้ราชบุรีสองนัดติดในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่นี่คือจุดที่คนใกล้ตัวคงพลาด การแข่งขันนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อคะแนนแต่เป็นการพิสูจน์ถึงความสามารถของสองโค้ชที่มีชื่อเสียงทั้ง โค้ชโย่ง ผู้นำทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีและ อิชิอิ กุนซือญี่ปุ่นที่กำลังปรับสไตล์การเล่นของ เดอะแรบบิท ให้กลับมาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์อย่างเต็มตัว จุดเปลี่ยนที่น่าสนใจ หาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดสามารถเอาชนะราชบุรีได้พวกเขาจะไม่เพียงแค่ลดช่องว่างของคะแนนแต่ยังจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมที่จะเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ในฤดูกาลนี้ คำถามที่น่าสนใจ หลังจากที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดพ่ายแพ้ราชบุรีสองนัดติดในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาจะสามารถปรับตัวและเอาชนะได้หรือไม่ หรือว่าราชบุรีจะยังคงฟอร์มที่ดุดันและขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้หรือไม่ อย่าพลาด การแข่งขันนี้จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามราชบุรีสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play Sport สี่ มาติดตามกันเถอะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ภาพจากเพจ Ratchaburi เอฟซี บีจี ปทุมยูไนเต็ด